ข้อสิบหกนี่ก็ง่ายค่ะ ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงหนึ่งมีด้านสั้น ด้านกว้างสั้นกว่าด้านยาวสามเมตร ก็เป็น x กับ x บวกสาม พื้นที่ห้าร้อยสี่นำไปสร้างสมการเนาะแสดงว่า x กำลังสองบวก สาม x เท่ากับห้าร้อยสี่ ก็แก้หา x มา แล้วโจทย์ถามความยาวรอบที่ดิน อ้าว สมการกำลังสองแก้เลยค่ะ แสดงว่า x กำลังสองบวก สาม x ลบห้าร้อยสี่เท่ากับศูนย์ เราแยกตัวประกอบห้าร้อยสี่ ให้ให้มันต่างกันอยู่สามอ่ะมันคือยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสี่ ก็เป็นลบยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบสี่อันนี้ได้ x ติดลบไม่เอา นั้น x เท่ากับยี่สิบเอ็ดอันนี้ได้ยี่สิบสี่อันนี้ได้ยี่สิบเอ็ดบวกกันได้สี่สิบห้าแสดงว่าความยาวรอบที่ดินคือสองคูณสี่สิบห้า ตอบเก้าสิบเมตรข้อสอบยาวเฉยๆเต็มหน้าเลย อ่ะเขาบอกว่าแดเนียลเอาแก้วอันนี้คือแก้วทรงกระบอกแล้วก็เอาเหล็กตันนะคะซึ่งเป็นทรงกระบอกความสูงเท่ากัน และเขาถามความสูงนี่แหละ โอเคมาใส่มิติของกระบอกแล้วกันเนาะเส้นผ่านศูนย์กลางทรงกระบอก เอ่อของแท่งเหล็กทรงกระบอกเส้นผ่านศูนย์กลางสี่แสดงว่ารัศมีสอง ส่วนแก้วนี้ให้รัศมีมาห้า ทีแรกใส่น้ำเต็มแก้วเอาแท่งเหล็กใส่ลงไปก็จมมิดพอดีเลยทำให้น้ำบางส่วนล้นออกมาแล้วพบว่าปริมาตรน้ำที่เหลือในแก้วมีอยู่หนึ่งสี่ห้าสองลูกบาศก์เซนติเมตรเดี๋ยวมาทำที่รูปนี้ค่ะ เออเขาถามความสูงเนาะ ทั้งหมดสูง h นั้นสมการก็คือ ไอปริมาตรน้ำส่วนสีฟ้าเนี่ยหนึ่งสี่ห้าสองแล้วปริมาตรเหล็กก็คือส่วนที่ว่างเปล่าทั้งหมดรวมกันได้ปริมาตร ของ ของแก้วทรงกระบอกนะ อ่ะก็เป็นหนึ่งสี่ห้าสองบวกกับ ปริมาตรของทรงกระบอกแท่งนี้คือพายคูณ r กำลังสองคูณ h แล้วไปเท่ากับ ตัวแก้วน้ำคือพายคูณห้าคูณห้าแล้วก็คูณกับ h นะ ทีนี้เขาให้เราใช้พายเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตรงนี้เป็นสี่พาย h ย้ายไปลบออกก่อนก็ยี่สิบห้าลบสี่เหลือยี่สิบเอ็ดพาย h เท่ากับหนึ่งสี่ห้าสองแล้วก็เปลี่ยนพายเป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดแสดงว่า h เนี่ยจะเกิดจากการเอาหนึ่งสี่ห้าสองไปหารด้วยสามแล้วก็ยี่สิบสองนะคะ คำตอบออกมาได้ ยี่สิบสอง เซนติเมตร ก็เรียบร้อย โจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี มีมุม B แล้วก็ เอ บี ซี แล้วก็ เอ ซี ดี เท่ากับ เก้าสิบ องศา แสดงว่ามันไขว้ไปนะเนี่ย เพราะมันไม่เรียง อันนี้ A อยู่นี่ แล้วก็มีมุม B เป็นมุมฉาก เอ บี ซี เอ ซี ดี เป็นฉากตามรูปเนาะ ความยาวด้าน เอ ซี เป็น ยี่สิบ ซี ดี เป็น สามสิบ อ่า แล้วก็เส้นทแยงมุมตัดกันที่จุด E เดี๋ยวเอา ยี่สิบ เก็บไปก่อนนะคะ อันนี้จุด E โดย เอ อี ยาว ห้า รูปชักเพี้ยนละ อันนี้ก็จะยาว สิบห้า ขออภัยที่สัดส่วนไม่เป็นจริงนะ แล้วคือข้อมูลนี้หมดแล้ว แล้วให้ ให้หาพื้นที่ของทั้งหมดเลยอ่ะ ให้หาพื้นที่ทั้งหมดเลย งั้นครูจะตั้งให้มันเป็น A แล้วก็ B แล้วก็ C อย่างนี้นะ แล้วเราก็พิทาโกรัสได้หลายเส้นเนาะ คือ คือจริงๆรูปนี้เขาหลุดไปแล้วแหละ เขา เขาหาพื้นที่ได้แหละ ของเรานี่คือเราอยากจะหา A กับ B ก็ใช้เครื่องมือที่เรามี เอ่อ ก็จะเริ่มจากการหาเส้นที่เราหาได้ก่อนในสามเหลี่ยม เอ ซี ดี เอ ซี ดี อันนี้ สามสิบ กับ ยี่สิบ เอ ดี ยกกำลังสองเท่ากับ เก้าร้อย บวก สี่ร้อย เป็น หนึ่งพันสามร้อย แสดงว่า เอ ดี จะยาวเท่ากับ สิบ รูท สิบสาม อีกเส้นหนึ่งที่หาได้ก็คือเส้นนี้ คือสามเหลี่ยม ซี อี ดี นะ จะได้ว่า ดี อี ยกกำลังสองเท่ากับ สิบห้ากำลังสองบวก สามสิบ กำลังสอง ดึง สิบห้ากำลังสองออกเหลือ หนึ่งบวกสี่ ดังนั้น ดี อี จะยาวเท่ากับ สิบห้า รูทห้า โอเค เรามีอะไรบ้าง ไล่พิสูจน์มุมนะ นึกอะไรไม่ออกพิสูจน์มุม อันนี้ให้เป็นมุมเซตา ซึ่งอันนี้ก็เซตาด้วย เสร็จแล้วเราก็เอ่อพบว่า ในสามเหลี่ยมเนี่ย เรารู้ค่าตรีโกณของมุมเซตาใช่ป่ะ นะ วาดมาวาดไว้ตรงนี้ ครูเขียนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วกันนะ อันนี้อันนี้คือมุมเซตา นะคะ คือจำลองรูปนี้มาแล้วเอามาเขียนค่าตรีโกณแบบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอะ สิบห้าสามสิบมันก็จะเป็นหนึ่งสองแล้วก็รูทห้าหน้าเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่าน ไซน์ cos tan ของมุมเซตาได้หมดนะ ข้อนี้ครูจะใช้ cosine law ทำนะคะ ขอขออธิบาย cosine law นิดนึง บางคนยังไม่เคยใช้ สมมุติเรามีสามเหลี่ยม แล้วก็มีมุมเซตาอยู่นี่ แล้วก็ความยาวด้านเป็น A B C C นี่มันอยู่ตรงข้ามกับมุมเนาะ นั้นเราจะได้ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองลบสอง เอ บี คูณกับ cos เซตา ขณะเดียวกัน อีกอันนึงคือถ้าเราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซึ่งมีมุมอยู่ตรงเนี้ย เราสามารถหาพื้นที่ได้เท่ากับ A คูณ B คูณกับ ไซน์เซตาแล้วก็หารสอง เนี่ยนึกภาพว่า ถ้าเราหา C ได้ ถ้าเราหา C ได้แค่ตัวเดียวนะ เราก็จะหาพื้นที่ส่วนนี้ได้ ถ้าเรารู้พื้นที่ของ เอ อี บี ก็หาอันนี้ได้ก็ฐานเนี่ยใช้จุดยอดที่ B ร่วมกัน อัตราเป็นหนึ่งต่อสาม แล้วค่อยขยายความออกไป นะ โอเค นี้มาดูในสามเหลี่ยม เอ บี อี เอ บี อี ก็คือรูปนี้ มุมเซตาอยู่นี่ ก็ตั้งสมการว่า B กำลังสองเท่ากับ ห้ากำลังสองบวก C กำลังสองลบด้วยสองคูณห้าคูณ C คือ สิบ C แล้วก็ cos เซตา ค่า cos เราเรามีไว้แล้วอะหาไว้มันเป็นหนึ่งส่วนรูทห้าใช่ไหมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น เอ่อส่วนรูทห้าไปเลยนะ เอาคำว่า cos ออกไปด้วย อ่ะต่อไป มันสมการเดียวมันแก้ไม่ได้ ในสามเหลี่ยม บี ซี อี สามเหลี่ยม บี ซี อี เอ่ออันนี้เพิ่มความรู้เข้าไป นิดหนึ่ง อันนี้มันเป็นมุมหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตา เรามีด้านหนึ่งสิบห้า C แล้วก็ A เป็นตัวที่อยู่ตรงข้ามมุมหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาเนาะ เราก็เลยได้ว่า A กำลังสองเท่ากับ อ่าสิบห้ากำลังสอง สองสองห้า บวก c กำลังสอง ลบด้วย สองคูณสิบห้าคูณ c แล้วก็คูณ cos หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตา เดี๋ยวครูอธิบายตรง cos หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตานิดนึง เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ ที่แบบว่า อยู่จริงๆพวกเราก็คือสายแข่งแล้วก็จะต้องไปสอบอะไรที่มันยากๆตรีโกณของมปลายควรจะทราบวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย ในวงกลมหนึ่งหน่วย ครูยกตัวอย่างมุมหกสิบองศาเนาะ เวลาเราสร้างมุมหกสิบองศาไว้ตรงนี้ เราก็จะได้เอ่อความยาวด้านนี้ x ด้านนี้ y พิกัดมันก็จะเป็น x y ใช่ไหม แต่ถ้าเรามาทำมุมหกสิบไว้ฝั่งนี้ มันเป็นรูปที่เท่ากันทุกประการอะ นั้นมันก็จะเป็นลบ x แล้วก็ y สมมุติว่าเราหา เอ่อ cos หกสิบแล้วกันเนาะ cos หกสิบเนี่ย เราจะอ่านได้เท่ากับหนึ่งส่วนสองเพราะว่าด้านนี้ยาวหนึ่งด้านนี้ยาวสองด้านนี้ยาวรูทสาม มันก็จะอ่านค่านี้ได้เป็นหนึ่งรูทสาม แต่พอเป็นมุมหกสิบตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งกับรูทสามแต่ว่าถ้าเป็นความยาวด้านก็เป็นหนึ่งรูทสาม สอง นั้นถ้าเกิดเราจะอ่านค่า cos ของหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะมุมหนึ่งร้อยยี่สิบคือตรงนี้ไปถึงตรงนี้มันก็จะอ่านได้เท่ากับเส้นนี้แหละ อ่านได้เท่ากับเส้นเนี้ย เพราะฉะนั้นมันเท่ากับค่าลบของมุมหกสิบ เพราะว่า เพราะว่าด้านนี้มันติดลบไง อันเนี้ยจะหาได้เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง คือจะเขียนว่าลบ cos หกสิบนะอันนี้มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบ เพราะฉะนั้น cos หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาเท่ากับลบ cos เซตา โอเคเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้นี้เราหา cos เซตาตรงนี้ได้เท่ากับหนึ่งส่วนรูทห้า ดังนั้นค่านี้จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนรูทห้า ติดลบนะติดลบ ขออนุญาตลบ อ่ะแล้วก็ เออเขียนอันนี้ใหม่เนาะ a กำลังสองเท่ากับสองสองห้าบวก c กำลังสอง แล้วก็ต้องบวก เพราะว่าลบเจอลบได้บวกสามสิบ c ส่วนรูทห้า นี่เราจะเห็นว่า b อยู่ในรูปของ c a อยู่ในรูปของ c ขณะเดียวกัน a กำลังสองในสามเหลี่ยม เอ บี ซี a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับสี่ร้อยป่ะ ด้านนี้เป็นยี่สิบ เนี่ยแล้วเราก็ เอา a กำลังสองก็เอาพจน์นี้มา b กำลังสองพจน์นี้มาเซลล์ก็จะแก้หา c ได้ อ่ะโอเค เอา a มาก่อนเนาะสอง สอง ห้าบวก c กำลังสองบวก สามสิบ c ส่วนรูทห้า b กำลังสองคือ ยี่สิบห้าบวก c กำลังสองลบ สิบ c ส่วนรูทห้าเท่ากับ สี่ร้อย ตัดทอนอันนี้ได้หกรูทห้า กับอันนี้คือ สองรูทห้า จะได้รวมกันได้ ก็เป็น สอง c กำลังสองบวกกับ สองร้อยห้าสิบ แล้วบวก สี่รูทห้า c ลบ สี่ร้อย เท่ากับ ศูนย์ ไอ้พจน์นี้กับพจน์นี้รวมกันได้ จัดรูปใหม่ สอง c กำลังสองบวก สี่รูทห้า c ลบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ ศูนย์ อ่าเราก็จะหา c ได้จากสูตร c เท่ากับลบ b เอ่อมันไม่ลบแล้วนะ ต้องบวกอย่างเดียว เพราะว่า c เป็นความยาวด้านติดลบไม่ได้ square root b กำลังสองพจน์เนี้ยได้ แปดสิบ ลบ สี่ เอ ซี ก็พลิกมาเป็นบวกใช่ไหม สี่คูณสองเป็น แปด คูณกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ กลายเป็นในรูทคือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะ บวกรูท หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หารด้วย สอง เอ ก็คือ สี่ เออก็จะ ไอตัวเนี้ยไปแยกตัวประกอบมามันคือ สิบหก รูทห้า ดังนั้นทำเป็นอย่างต่ำก็คือ ลบรูทห้าบวกสี่รูทห้าเท่ากับสามรูทห้าค่ะ ได้สี่เป็นสามรูทห้า ลืมไปแล้วว่าทำอะไรอยู่ <laughs> ไม่ลืมเนาะ เราได้สี่ แล้วก็หาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวครูจะย่อพื้นที่นิดนึง เพื่อให้ มีเห็นรูปด้วย นี่ค่ะ พื้นที่รูปนี้ ตามนี้เลย ก็จะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี อี เท่ากับ ห้า คูณกับ C คือ สามรูทห้า แล้วคูณกับ ไซน์เซตา ไซน์อ่านได้ สอง ส่วนรูทห้า แล้วก็หารสอง ตัดทิ้งไป ตัดทิ้งไป อันนี้ได้พื้นที่ สิบห้า อ่ะ พื้นที่ สิบห้า ก็ไล่ไปเนาะ ฐานยาว ห้า พื้นที่ สิบห้า ฐานยาว สิบห้า พื้นที่ สี่สิบห้า อันเนี้ยสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยพื้นที่เท่ากับ หกสิบแหละ ก็เหลือส่วนนี้ นะ สามเหลี่ยม เอ ซี ดี พื้นที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบคูณสามสิบ ออกมาอีก สามร้อย แสดงว่าคำตอบคือ สามร้อยหกสิบ ข้อสิบเก้าเป็นคำถามที่เกี่ยวกับการอ่านแผนภูมินะ ไปดูคำถามก่อนจะได้รู้ว่าเจาะตรงไหน เขาถามว่านักเรียนชั้นสองทับสี่ที่ชอบคณิตมากกว่าชอบอังกฤษกี่คน สนใจสองทับสี่ก็ต้องไปแก้หา x ให้ได้ก่อน โดยบอกว่าสองทับสี่น้อยกว่าสองทับห้าอยู่หกคน ครูเปลี่ยนอันนี้เป็น x บวกหกจะได้เหลือตัวแปรเดียว เอาค่าเฉลี่ยมาช่วย ค่าเฉลี่ยเป็นยี่สิบสี่คน ทั้งหมดมีห้าห้อง แสดงว่าผลบวกต้องเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เอาตัวเลขยี่สิบหกบวกยี่สิบห้าบวกยี่สิบสามบวก สอง x บวกหกจะต้องเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ สอง x เก็บไว้ อันนี้ลงท้ายแปด อันนี้ลงท้ายสอง เอ่อ แปดสิบ บวก สอง x เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ แสดงว่า x เท่ากับยี่สิบเนาะ เราสนใจแค่สองทับสี่เราไม่สนใจห้องอื่น มีมีนักเรียนอยู่ยี่สิบคน ชอบคณิตศาสตร์มากกว่าภาษาอังกฤษกี่คน ก็ต้องไปดูก่อนว่าคณิตศาสตร์มันกี่เปอร์เซ็นต์ มันให้เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะห้าสิบสิบห้าสามสิบมันรวมกันได้หกสิบแล้วใช่ปะสามสิบเนี่ยหกสิบแสดงว่าคณิตศาสตร์สี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นจะชอบคณิตมากกว่าอังกฤษอยู่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมของคนยี่สิบคน ก็คือยี่สิบห้าส่วนร้อยปั๊บปั๊บห้าคนค่ะ เป็นคำตอบ ข้อยี่สิบบอกว่าให้ x แทนจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่าร้อยที่มีเลขโดดในแต่ละหลักเป็นจำนวนเฉพาะ เออเลขโดดที่เป็นจำนวนเฉพาะคือสอง สาม ห้า เจ็ด เอามา mix เป็นจำนวนเต็มบวกหนึ่งหลักก็จะมีสี่แบบสองหลักซ้ำได้เนาะ <coughs> สองหลักก็จะเป็นสิบหกแบบ แสดงว่า sample space เท่ากับยี่สิบนั่นแหละ แล้วก็เขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่สุ่มมาหนึ่งตัว แล้วจะได้จำนวนเฉพาะ อ่ะ ก็ไปหาอีเวนต์มาว่ามันจะเกิดจำนวนเฉพาะได้กี่ตัวเนาะโอเคหนึ่งหลักก็สองสามห้าเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะ ทีนี้ถ้าเป็นสองหลัก เอาครูคิดจากตัวลงท้ายแล้วกันเนาะเพราะลงท้ายสองไม่ได้ ถ้าลงท้ายสามมันก็จะมีสองสามเจ็ดสามห้าสามลงท้ายห้าไม่ได้เลย แล้วก็เหลือลงท้ายเจ็ดลงท้ายเจ็ดก็เป็นสามเจ็ดตัวเดียวไหม ตัวเดียวเนาะโอเค ทั้งหมดก็จะนับได้แปดตัว อีเวนต์มีแปดจำนวน นั้นความน่าจะเป็นคือแปดส่วนยี่สิบ หรือว่าเขาให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง